โอ้ ต่างชาตินะครับ ชอบสามล้อเมืองไทยนะครับ ทีนี้มาเป็นทีมงานเลยนะครับ พี่ๆ น่าจะเป็นนักฟุตบอลอีกแล้วนะครับ นี่ วันนี้ที่ไอคอนสยามนะครับ ถึงครับ หอบลูกหอบหลานมานะครับ พี่ๆ นี่เป็นนักฟุตบอลนะครับ ดูจากการแต่งตัวแล้วนะครับ พี่ๆ ว้าว มาเป็นทีมงานเลยนะครับ มาเห็นสามล้อนะครับ ถูกใจนะครับ บ้านเขาคงไม่มีนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ
บ้านนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ
ดูครับ
ของชอบ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชอบมากนะครับ
ขึ้นรถสามล้อ
ตะลึงเลยนะครับ Made in Thailand สามล้อตุ๊กตุ๊ก Thailand ดูครับ ว้าว ชอบมากนะครับ โอ้ย อย่าลืมไปนั่งแถวเยาวราชเด้อนะครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆ นี่เป็นทีมงานนักฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ พี่ๆ นักท่องเที่ยวล้นหลามนะครับ
ไม้เมาปะวะ
ไม่มีใครกลับเลยนะครับ ขอถ่ายรูปกับสามล้อ บรรยากาศนะครับ ห้างใกล้ปิดแล้วนะครับ ที่ไอคอนสยามบางร้านก็ปิดไปด้วย แต่ว่านักท่องเที่ยวยังคนล้นหลามนะครับ ผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พาไปชมหน้าห้างนะครับว่าจะ
ไปหน้าห้างครับ
เยอะแยะขนาดไหนนะครับ โผล่ออกไป
เรือ
หน้าห้างแทบแตกจริงไหมนะครับ
สาทรนะครับท่าเรือสาทร หน้าห้างก็ท่าเรือไปสาทรท่าเรืออยู่ที่สาทร บางท่านก็จะมา ขึ้นรถไฟขึ้นรถเรือทางข้างหลัง คือรถ มีทางเลือกหลายทางครับ
นี่ครับก่อนกลับบ้านนะครับ ทุกคนนะครับ ก็จะมาช้อปปิ้งกันยกใหญ่นะครับ ดูครับ ล้นหลามล้นหลามนะครับ ทางออก หาของต้นของผากนะครับ ดูครับแต่ละร้านนะครับ โอ้ยใกล้จะปิดแล้วยิ่งหุ่มใหญ่ ลุ่มใหญ่ลุ่มใหญ่นะครับ ดูสินะครับพี่ๆนี่ ว้าว
Constructed by วัดกรองไฟเอโซ อวัยวะทีนิกไทยสเดที่เป็นพื้นที่ชีวิตไอคอน
หน้าห้างแทบเลยนะครับพี่ๆ อ๋อแต่ทะลักทะลักออกมาแบบล้นหลามนะครับดูครับ ไทยแลนด์เท่านั้นนะครับที่มีแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับเพิ่นมีจุดแสดงคิวสแกนคิว แต่เพิ่นเอาออกไปแล้วนะครับ สแกนคิวแท็กซี่นะครับเพิ่นเอาออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเพิ่น ใส่รถอะไรส่งกันนะครับดูครับตรงนี้
感谢您搭乘
เยอะมากนะครับคน ล้นหลามนะครับส่วนใหญ่มีแต่ยุโรป มาเที่ยวเมืองไทยเยอะจริงๆนะครับ อ่าแต่ไทยแลนด์นะครับบริการหลาย หลากหลายนะครับรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือนะครับที่นี่เป็นทางรถ ทางเรือก็ไปทางนะครับสาทรแบบนี้นะครับสี่พระยา นี่นะครับเป็นถนนเจริญนครนะครับหน้าห้างไอคอนสยาม ทะลักออกมาแบบนี้เลยนะครับ ล้นหลามจริงๆล้นหลามจริงๆนะครับ
ไอคอนสยาม
ดูครับพี่ๆ
เซเว่นอีเลฟเว่น
คนหลายร้อยหลายพันนะครับ
ไม่มีการเรียกเก็บค่าบริการใดๆจากคนขับแท็กซี่ ไอคอนสยาม provides a
แต่ แน่นอนนะครับเมืองไทยไม่มีการตกรถ
service area at the couple the seven ground floor
แน่นอนนะครับ มาเมืองไทยนะครับจะ
For the convenience of all passengers.
ได้รถกลับบ้านอยู่แล้วนะครับไม่มีการตก รถพออยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถเยอะแล้วก็มีหลากหลายทางเลือก บางคนชอบสามล้อก็นั่งสามล้อนะครับ
设立了正规自驾出租车的后设施，我们没有向出租车司机收取任何服务费用。
ทะลักออกมาแบบเยอะจริงๆนะครับพี่พี เอฟ ซี ดูครับ สามล้อนะครับถึงกับ อ่าแต่สามล้อก็จอดเต็มนะครับ ต่อแถวยกใหญ่ นี่ครับ บรรยากาศที่ห้างนะครับ หลั่งไหลแบบเยอะจริงๆนะครับพี่ๆโอ้ยนะครับ ขนาดดึกแล้วนะเนี่ยนะ มาพุ่นกับเขาเซเว่นก่อนนะครับ ผมจะพาพี่ๆเขาไปดูข้างในนะครับ
ไอคอนสยามจัดพื้นที่ให้บริการแท็กซี่มิเตอร์ ที่หยุดและรถไฟเปิดชั้น
นี่ครับห่างปิด ห่างปิดเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะได้กลับเหมือนกันนะครับพี่ๆ ไม่รู้จะกลับถูกทางหรือเปล่าครับบันไดมันก็หยุดแล้วนี้ ห้างเริ่มปิดแล้ว นี่ครับผมกับมอเตอร์ไซค์นะครับพี่ๆ มอเตอร์ไซค์จอดใต้ห้าง ชั้น บี สอง บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง ว้าวนะครับหลายคนอาจจะบ่เคยลงมานะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ แต่บ่าวกิแหล่งเคยมาแล้วนะครับที่นี่ ดูครับมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะครับ ตอนกลางวันนะครับจะเต็มตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เพิ่นกลับนำแล้วนะครับดึกแล้ว หายไปนำหลายแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์ใต้ห้าง สำหรับคลิปวิดีโอนี้บอกพี่แหล่งกับพาพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ รับส้มสำนีนะครับเพราะว่าผมก็จะได้กลับแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอกพี่แหล่งทำคลิปต่อไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ